มะม่วงที่เราตอนไว้ ออกรากแล้วค่ะ ลงดินได้แล้วค่ะ เดี๋ยวก่อน อีกสักแป๊บหนึ่งก่อน นี่ค่ะ เราใส่แต่กากมะพร้าวอย่างเดียว มันก็เลยแห้ง เราไม่ได้ใส่ดิน มันก็เลยแห้งเนี่ย ตัวเนี้ยพอออกรากมาประมาณเนี้ยค่ะ เขาก็เลยเหี่ยวดำ เดี๋ยวค่อยตอนใหม่ไม่เป็นไร ตุ้มนู้นออกรากแล้ว ตุ้มนี้ออกรากแล้ว นี่ค่ะมะพร้าวเราที่ออกจันทร์ เดี๋ยวค่อยดูซิว่าเขาจะติดไหม เพราะจันทร์แรกน่าจะไม่ติดเห็นเขาบอกงั้นนะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เรียนรู้กันไปเรื่อยๆค่ะ ขาเราโอเคละ ได้พันละ แค่นี้ก็มีพัน โอเคเนี่ยค่ะ โอ้โห ต้นมะกรูดสงสารจัง หนอนกินใบ มันน่าจริงเลย เห็นว่าเราไม่ใช้ยาก็กินใบของเราใหญ่เลย ต่อยอดแล้วมะกรูดน่าจะรอดแล้วล่ะ ดู มัน5 นาที สงสัยไม่เหลือ หนูกินหมด ดูมะละกอ สมบูรณ์มาก ลูกอย่างกับมะพร้าว ดูดิ ไม่เหลือแน่เลย หนูแทะหมด กล้วยเตี้ยเราโอเคแล้วค่ะ ต่อยอดละ ดูสิ เราอุตส่าห์แบบว่า ดูตลอดเลยนะ ดูดิใบหมดเลย แม่ก็อุตส่าห์ตอนไว้ให้ โอ้ เลมอน วันนี้อากาศหนาวๆค่ะ แต่ก็มีแดดนะ ไม่หนาวอะ แต่ลมเย็นแต่ว่าแดดก็แรงอยู่ แถบนี้กล้วยออกไล่ออกเครือกันเป็นแถวเลยค่ะ น้องกบก็เหลือไม่กี่ตัวละ เลี้ยงไว้ดู <laughs> ดูนอน เรียงกันเป็นแถว แถบนี้ก็ออกเครือกันอีก กล้วยเรา นะคะเริ่มความแล้งเริ่มจะมีมาละ เพราะว่าเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเขาก็จะหนาวหนาวแล้วเขาก็จะเริ่มแล้ง แต่เราไม่กลัวค่ะ น้ำเรามีในคลองไส้ไก่เรามีรอบข้าง ก็ยังโอเคอยู่ ทีนี้อยู่ที่ว่าเราจะหาวิธีรดน้ำยังไง นี่ค่ะ ในช่วงนี้ก็ไม่ได้ปลูกอะไรแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าปลูกไปก็ไม่รอด ถ้าเราไม่รดน้ำ ถ้าเราไม่ขยันรดน้ำ ลงได้อย่างเดียวคือหน้าฝนลงไปเรื่อยๆเลยค่ะ ลงจนกว่าเราจะหมดแรงลง <laughs> แล้วเดี๋ยวเราจะได้ไม่ต้องรดน้ำมาก เพราะว่าถ้าเกิดเขาต่อรากแล้วเขาก็จะฟื้นฟูตัวเองไว นี่ค่ะช่วงนี้ก็แดดร้อนๆนะ ไม่หนาวอะลมเย็นก็จริงแต่มันไม่หนาวนี่ค่ะทุกอย่างก็กำลังโอเคดูมะพร้าว มะพร้าวเขาตื่นตัวแล้วค่ะ เขาตื่นตัวมากเลย มะม่วงเราก็ทยอยลง ลงทุกอย่างเลยมะม่วง ก็พี่เลี้ยงก็คือกล้วย ช่วงนี้หญ้าจะรกนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ปล่อยเขาให้เขาคลุมดินไป ไม่ถึงขนาดรกมากค่ะ ก็ยังพอทน <laughs> ยังพอเดินได้ ไม่น่าสะดุดมาก ก็โอเคอยู่ อันไหนที่เราลงใหม่เราก็ต้องค่อยๆ โอ้ยดู สงสัยหนูเข้ามาจัดแจงตรงนี้ น้องหมามาตะเคีย ว่าจะรื้อที่บังแดดตรงนี้ออกยังไม่ได้รื้อ ตรงสะพาน นี่ค่ะ คลองไส้ไก่เราก็โอเคน้ำเต็มเลย นี่มะพร้าวตรงด้านในนี้เขาก็โอเคแล้วค่ะ มองจากข้างนอกมาตอนนี้ก็ เป็นสวนแล้วค่ะ แรกๆไม่เป็นสวนค่ะ แรกๆมองมายังไงก็แห้งแล้ง แต่ตอนนี้เราไม่แห้งแล้งแล้วมีต้นไม้มี ต้นกล้วยค่ะ แล้วน้ำในคลองไส้ไก่เราเยอะแล้วก็โอเค นี่ พอมานั่งเย็นแล้วก็ลมเย็นๆก็โอเคค่ะ มีความสุขดี ช่วงนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ เพราะว่า ไม่มีฝนแล้ว ก็เริ่มหน้าหนาว เขาเริ่มหนาว เราก็ดูแลต้นไม้ไปที่เราลงไปเราก็ดูแลไปค่ะ เพราะว่า เราจะไม่ค่อยลงอะไรตรงช่วงนี้ ถ้าลงแล้วมันไม่รอดอะค่ะ รดน้ำยังไงก็ไม่รอด รดแล้วก็รด รดไปรดมาก็เหมือนจะตาย หรือมันไม่โต มันมีอาการเหมือนไม่โต เราก็เลยว่าเฮ้ยไม่ต้องปลูกหรอก เอาแค่นี้พอ เอาที่เราปลูกไว้เมื่อตอนหน้าฝนให้เขารอด ก็โอเคแล้วล่ะ น้ำในคลองไส้ไก่ก็เต็ม เบิมที่เราเว้นไว้อะค่ะ เนี่ย สูงเท่าเบิมเลย เราก็เลยว่าเออพอแล้วล่ะ ก็น้ำ โซลาร์เซลล์เราก็ไม่ได้เปิดใส่ เราเก็บกักน้ำไว้ เดี๋ยวจะทำนา อีกรอบหนึ่งตรงนี้ค่ะ ด้านในเราเพิ่งจะเกี่ยวไปก็เดี๋ยวก่อนรอสักแป๊บหนึ่งก่อนค่ะ ให้เขาเซตตัวนิดนึง ตอนนี้ก็บางทีพี่ๆน้องๆบางคนเขาก็ยังไม่เกี่ยวกันอะไรเงี้ย ก็ เดี๋ยวสักแป๊บก่อนแล้วค่อยลงมืออีกรอบนึง ให้เขาพักนานิดนึงแป๊บนึง นี่แหละค่ะ ทำสวนทำเกษตร อยู่ ไร่นา ใช้ชีวิตอยู่บ้านนอกก็อย่างเงี้ยประมาณนี้ค่ะ ถ้าเรามีต้นไม้มี สวนมี ที่ดินเล็กๆน้อยๆเราก็ทำได้ค่ะ แต่ถือว่าคนเดียว4ไร่นี่ก็เยอะค่ะ คนเดียวเหนื่อยมาก ยอมรับเลยว่าเหนื่อยมาก จริงๆไม่ต้องสวนไม่ต้องเยอะก็ได้ค่ะ ไร่เดียวก็พอก็ได้ แต่นี่เราได้ทำแล้วเราก็เลยว่าเผื่ออนาคต เพราะถ้าเราปลูกมะพร้าวไปอีกหน่อยหนึ่งเขาก็สวนตรงนี้เขาก็ต้องเต็ม ทึบอะค่ะ ทึบเลยแหละ พอเขาโตแล้วทึบเลยอะเป็นร้อยต้น เราเพาะเอง ปลูกเอง ลงมือเอง เดินดูเอง ดูแลรักษาเอง บำรุงเองอะไรเงี้ยค่ะ ก็ โอเคอยู่ค่ะ ภูมิใจ ทำไว้ให้ลูกให้หลานเผื่ออนาคตเข้ามาเที่ยวมาเดินเล่นเงี้ยพาเพื่อนพาฝูงมาเขาก็ยังมีความสุขเขาเห็นต้นไม้ เวลากลับไปทำงานทำอะไรเขาก็ชื่นใจของเขาอะไรเงี้ย อย่าไปคิดอะไรมากค่ะทำสวนไม่มีวันรวย ทำเกษตรไม่มีวันรวยแต่พออยู่พอกินโดยที่เราไม่ต้อง ทุกข์มากไม่ต้อง ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรมากมายนอกจากเราลงแรงของเราไปอย่างเงี้ย วันไหนเราเหนื่อยเราก็พักวันไหนเราไม่เหนื่อยเราก็ลงมือทำนิดนึง ช่วงไหนที่เราไม่ได้ทำเราก็เดินดูต้นไม้ที่เราปลูกไปดูความเจริญเติบโตของเขาไปอะไรเงี้ยค่ะก็มีความสุขดีค่ะ ก็เพื่อนๆที่เหนื่อยๆล้าๆก็มาดูก็ขอให้มีความสุขกันนะคะ นี่ค่ะ ของไส้ไก่เราโอเคแล้วค่ะ ทุกอย่างกำลังไปได้สวยเลยค่ะ ในน้ำก็มีปลา ปลาดุกปลาช่อนปลานิล ปลาทับทิมมีหมดแต่ยังไม่เยอะมากเพราะว่าเราเพิ่งลงไปเราไม่อยากลงเยอะถ้าลงเยอะไปปุ๊บนาเราที่เราเป็นที่ของธรรมชาติอะไรเงี้ยเป็นที่ธรรมชาติแล้วปลานิลกับปลาทับทิมอ่ะถ้าเรามาปล่อยตอนเล็กๆอ่ะเขาจะไม่เหลือเดี๋ยวจะโดนปลาช่อนกินหมดเราก็เลยค่อยๆทยอยแต่ว่าถ้าสระข้างในสระ อันใหญ่ด้านหน้าปากทางอ่ะด้านหน้านะคะด้านหน้าสวนนะคะ ลงไปแล้วแต่เขาก็โตแล้วค่ะไม่เป็นไรเขารอด เขารอดค่ะ ทีนี้ก็ต้นไม้เราก็เดินดูต้นไม้ไป วันไหนเราอยากลงเราก็ค่อยเอามาลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่นี่ก็สำเนียงบ้านสวนก็มีกล้วยมีมะม่วงมีมะพร้าวน้ำหอม ก็มี ละมุดมีลำไย ที่ว่าเราเพิ่งจะเอามาลงทดลองดูว่าเขาจะรอดไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ต้นไม้อะไรที่เราไม่มีอะไรเงี้ยเราก็ไปเจอมาเราก็เอามาลงมาลงมาลงไว้ให้มีในสวนอะไรเงี้ยแต่ไม่แน่ใจว่าเขาจะรอดไหมแต่ถ้าเขารอดเราก็โอเคถ้าไม่รอดก็ไม่เป็นไรค่ะเราก็ทดลองไป ที่นี่ก็ส่วนมากก็จะอยู่ประมาณนี้แล้วก็ทำนา เราก็ทำไปเรื่อยๆค่ะเพราะเราลง บางทีก็2 เดือนกว่า3 เดือนก็เราก็เกี่ยวแล้วค่ะเนี่ยตรงเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะตรงกลางเนี่ยค่ะตรงกลางเนี่ยเราจะ ไว้ลงนา ข้าวที่เราจะไว้ทำพันธุ์อะไรเงี้ยก็ลงตรงนี้เลย เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยเราแบ่งไว้ทำนาปังอะไรเงี้ยค่ะ ตรงไหนที่เราพอจะลงมือได้เราก็ลงมือ นี่ค่ะ ก็ต้นไม้เราก็จะอยู่ประมาณนี้ เก็บ ผลไม้อะไรได้มาก็ส่วนมากจะมีกล้วยค่ะ ก็แบ่งๆญาติพี่น้อง เหลือจากที่ญาติพี่น้องกินแบ่งกันหมดก็เหลือเราก็ขายอะไรเงี้ย ส่วนมากจะไม่ค่อยได้ขาย เก็บไว้ที่บ้านกินแล้วก็แบ่งลูกหลานเงี้ยค่ะ กินกันไปก่อน เพราะเราก็เพิ่งจะขยายปีแรกปี อันนี้เข้าปีที่2แต่ว่ายังไม่ครบ2ปีอะไรเงี้ยค่ะ ปีกว่าแล้ว ก็ยังได้แบ่งปันคนแก่แล้วก็เด็กๆทานก็โอเคดีใจแล้วค่ะ นี่ค่ะสวนมะพร้าวเรา ผสมผสาน แรงกายแรงใจของเราเองมีความสุขมากค่ะเนี่ย R2E2 ที่เราตอนมาเรามาลงเลย เขาก็เป็นแล้ว มีความสุขมากเห็นต้นไม้เราโอเคอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยกล้วยหอมเราก็พยายามลงกล้วยหอมเตี้ยอะไรเงี้ย ใครมีอะไรให้ลงเราก็ลงหมดอะค่ะ ดีที่เราไม่ต้องซื้อ แล้วก็ไม่ต้อง อะไรมากไม่ต้องลงทุนมากเราลงทุนแรงอย่างเดียวเนี่ยค่ะไปบ้านอามาก็ได้มาทีละต้นสองต้นเราก็มาปลูกแล้วก็รดน้ำสัก 2-3 วันติดกันเดี๋ยวเขาก็ติดรากแล้วเนี่ยต่อยอดแล้วก็โอเค มะพร้าวเราก็โอเคแล้ว อันนี้ร่องไส้ไก่เรานี่คะน้าด้านใน คะน้าด้านในนี่ก็เราก็ลง แต่ก็ไม่ค่อยถี่เท่าไหร่ไม่เหมือนข้างนอกข้างนอกถี่กว่าข้างในอะไรเงี้ยค่ะมะพร้าวดูสิไม่แคะแกนตอนเมื่อตอนเมษาไม่โตเลย ก็ไม่เป็นไร อันไหนไม่รอดแล้วก็ค่อยแซมใหม่ค่ะปีนี้ให้เขา ดีดตัวเองไปก่อนถ้าดีดไม่ได้เราก็ปีหน้าเราลงใหม่เลยเพาะเอง ก็เพาะเก็บไว้ ลง อันไหนที่เขาไม่รอดเราก็ เอามาเสริมอะไรเงี้ยเนี่ยค่ะยังมีน้ำอยู่ เดี๋ยวให้เขา เซตตัวสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยให้เขาเอารถมาตีให้ นี่แหละค่ะความสุขของ สำเนียงบ้านสวนก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ ดีนะเราดิ้นรนจนได้รั้วไม่งั้นไม่เหลือกับวัวกับควาย ขนาดอย่างนี้แล้วยัง น้องยังปีนเข้ามาได้กระโดดข้ามรั้ว <laughs> สุดยอดเลยอ่ะ นี่ค่ะ นี่ก็ ตรงนี้ไม่ได้เก็บสรุปแล้วไม่ได้เก็บเลยค่ะ ขาย ก็ได้หลายตังค์อยู่ก็เอาไว้เก็บซื้อพันธุ์ใหม่มาลงนาปี ช่วงนาปีเราค่อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนนี้เราลงนาปังไปก็ไม่เป็นไร เดี๋ยว จะค่อยๆเก็บค่อยๆทำ <laughs> ดูน้องกบ ตัวใหญ่มาก <laughs> เก็บไว้ดู วันนั้นเขามาขอซื้อบอกไม่ขายอะ ขอซื้อไปทำพันธุ์เพราะว่าแม่เขาตัวใหญ่มาก เบ้งเลยอะ เราก็เลยบอกโอ้ไม่ขายอะ เก็บไว้ดูเงี้ย ทยอยเก็บสะสมประสบการณ์ค่ะ ของเราเอง เนี่ย เหลือก็เหลือไม่เยอะหรอกค่ะ เหลือไม่กี่มาน้อยหรอก แต่ก็เก็บไว้ดูเนี่ยค่ะ เก็บเรียนรู้ เก็บความรู้ เก็บ ข้อมูลใส่สมองตัวเองไว้ว่า เออเนี่ยเราทำอันนี้ เก็บอันนี้ทำอันนี้ค่ะ เนี่ยดูดิ เนี่ยค่ะภัยของมะพร้าว จะเป็นเหมือนคล้ายๆปลวกเลยกินใบเนี่ยค่ะ พยายามมากเดินดู เดินดูด้วยตาตัวเอง ดูแลด้วยสายตาตัวเองจะไม่ใช้ยามากอะไรเงี้ย จะไม่ใช้ยา เขาบอกว่าถ้าไม่ใช้ยาไม่รอด เราก็เลยต้อง ทดลองก่อน นี่แหละค่ะ สำเนียงบ้านสวนจะอยู่ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ พี่ๆน้องๆที่ติดตามชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สำเนียงบ้านสวนด้วยนะคะ มือใหม่ <laughs> มือใหม่ทำ YouTube ก็ ตอนนี้ก็ ทดลองไปทั่วเลยค่ะ ทดลองหมดเลย ทดลองลง ทดลองดูแล ทดลองทำ ลงมือทำเองเลยค่ะ ทุกอย่างเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามชม